เอ๊ะ ทำอะไรกันนะ นี่คือเฟลลี่และพิกพิก
Give it to me like.
ตอนนี้ลุงช้างพามาที่สามวานะครับ ถนนแห่งนี้เนี่ยท้ายซอยจะมีลานสเก็ตแล้วก็ลานกีฬาเล็กๆ ที่สามารถมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่พี่ซูชิกับพี่ยูนะครับ ซูชิคือพุดเดิ้ล พี่ยูนี่ตัวนี้ อันนี้ได้เอานอกสถานที่ดูคลึกครื้นนะครับ พี่ชิอาจจะดูนิ่งๆ เพราะว่าพี่ชิมองไม่เห็น สนุกไหมยู ชอบไหมครับ สวนสาธารณะแห่งนี้มีชื่อว่า สวนสามวาพนานุรักษ์ เดินทางเข้ามาที่ถนนสามวามาสุดทาง ก็จะเห็นสวนสาธารณะแห่งนี้ตั้งอยู่ริมคลอง ถึงแม้สวนแห่งนี้จะเป็นขนาดกระทัดรัด แต่ก็เป็นที่ผ่อนคลายให้กับพวกเราได้ทุกคนนะครับ มีโอกาสก็แวะมาวิ่งออกกำลังกายเล่นสเก็ตกันได้ที่นี่สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละ คลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ